สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันเข่าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์แชร์กดนานๆกดนานๆกดเยอะๆนะคะ เราไปดูความดัดจริตของนางจำเลยที่สองกันอีกสักคลิปหนึ่งนะคะ อดทนกันหน่อยค่ะ แต่เรายิ่งดูเราจะยิ่งมั่นใจว่าผู้หญิงคนนี้ทำได้ทุกอย่างจริงๆ ความอิจฉาริษยา เปลวไฟที่อยู่ข้างในทรวงอกของหล่อนนั้น มันทำให้หล่อนทำได้ทุกอย่างเพื่อจะชนะน้องสาว
ป้าขับรถได้ไหมไม่ได้ค่ะไม่ได้นะเพราะว่าทำไมเหตุผลที่ป้าไม่ขับรถนะคะทุกคนเดี๋ยวป้าจะบอกเหตุผลว่าทำไมป้าถึงไม่ขับรถ เพราะว่าป้ากลัวป้าขับรถเป็นแล้วลุงไม่ได้ไปกับป้าเดี๋ยวเป็นประเด็น เออถ้าป้าขับรถเป็นเนี่ยโอ้โห พ่อใหญ่พลเนี่ยไม่ได้ไปกับป้าเหมือนกันนะป้าก็ไปขับคนเดียวป้าเออเป็นประเด็นไม่ได้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นอ่ะป้าต้องไม่ไม่ไม่ต้องขับให้เป็น อ่าพอไปไหนก็ต้องให้ลุงพาไป ไปไหนก็ไม่ไปคนเดียวอะไรเงี้ย เออไม่ไปคนเดียวนะ เออกลัวลุงเป็นห่วง ห่วงอะไรห่วงจะกลับมาไว <laughs> ออกจากบ้านทีไรลุงก็จะห่วงห่วงว่าทำไมป้ากลับมาไวยังไงวะ <laughs> อ่ะนั่งรถไปกับลุงนี่ทุกคนนะกัดกันตลอดนะตั้งแต่ออกจากบ้านจนถึงสถานจุดมุ่งหมายเลย ไปกับลุงเนี่ยนะคะ ใครที่ไปกับลุงจะรู้นะถ้าลุงกับป้าขึ้นรถด้วยกันเนี่ย นะถ้ากระจกรถไม่ดีมันจะร้าว มันจะร้าวเพราะเถียงกันตลอดทางเลย อืมมันเป็นอย่างนั้นเลยค่ะทุกคน ชีวิตมีรสชาติ มีอะไรก็พูดกันตรงๆมีอะไรก็บอกกันตรงๆจะได้เคลียร์จะได้โล่งสบายใจไม่ต้อง รับลมคมในมันไม่สบายใจไอ้คนที่ไม่สบายใจก็ปลดปล่อยด้วยการฟังเพลงปลดปล่อยด้วยอะไรไอ้ปลดปล่อยด้วยการฟังเพลงเนี่ยมันไม่เท่าไหร่มันไม่น่ามันไม่น่าหวาดเสียวถ้าปลดปล่อยด้วยเอ่ออะไรที่มันดูอันตรายเนี่ยมันก็เป็นห่วงเอ่อคนอื่นๆด้วยนะถ้าไม่สบายใจนะถ้าถ้าแบบว่าทุกข์ใจใจก็นอนฟังเพลงนอนฟังเพลงแล้วก็เอาหูฟังใส่แล้วก็น้ำตาไหลคนเดียวไปเดี๋ยวตื่นมามันก็หายอืมทุบทีวีไปสองเครื่องสั่นหญิง เอฟ ซี มาสร้างวาเนี่ย ทุบเครื่องแรกไม่พอซื้อมาทุบใหม่เครื่องนึงสบอมาซื้อมาทุบหลายเครื่องแท้ <laughs> ซื้อมาทุบเครื่องเดียวอืม ป้าร้องเพลงอะไรไม่รู้ เอฟ ซี บอกให้ร้องเพลงป้าก็ร้องเพลง นะมันก็เหมือนคนบางที มันก็หลงไปชั่วขณะนะทุกคนมองก็จะหลงไปชั่วขณะนะเอาจริงนะคนนึงก็ไม่มีความรู้ไม่มีอะไรเลยก็บางทีก็ น่าสงสารเหมือนกันเพราะว่ารู้ไม่ทันรู้ไม่เท่าทันนะบางทีอ่ะเป็นคนซื่อมากไม่มีความรู้เลยอะไรเลยอะไรก็ไอต้องยอมหมดทุกอย่างเนี่ยนะคะทุกคนพอเจอแบบนี้มันก็ต้องเจ็บช้ำเป็นธรรมดามันก็เอ่อ
ก่อนหน้านั้นเนี่ยอีเถิกเคยพูดถึงเหตุผลที่ไม่ขับรถคือตัวเองกลัวไม่มีความกล้า กลัวอุบัติเหตุเป็นคนขี้กลัวเลยไม่อยากจะหัดขับรถ แต่วันนี้มาบอกว่า ไม่หัดขับรถเพราะกลัวว่าเดี๋ยวถ้าขับรถเป็นแล้วจะหนีผัวไปสัมสอนที่อื่น คือพยายามพูดจะให้เห็นว่าที่ฉันไม่ขับรถเพราะฉันอยากจะอยู่กับผัวตลอด จะอยู่ใกล้ผัว จะให้ผัวเป็นคนขับให้จะมีความสุขอยู่กับผัว อยู่ข้างผัวตลอด ถ้าขับรถเป็นแล้วเดี๋ยวจะหนีผัวไปกี่สันที่อื่น เหมือนบางคน นี่คือความคิดแนวโน้มที่หล่อนตอบแบบนี้ค่ะ เห็นสันดานเห็นความเป็นคนชั่วร้ายที่อยู่ในตัวอีเถิกไหมคะ ปรับไปเปลี่ยนมาโกหกปิ้นป้อนกระร่อนตอแหลได้ตลอดเพียงเพื่อจะแซะน้องสาว เพื่อจะเอาชนะน้องสาว การที่น้องสาวขับรถได้เป็นปมในใจที่เถิกเป็นอีกเรื่องหนึ่งแล้วที่สู้น้องไม่ได้ ทำอะไรก็สู้น้องไม่ได้นะคะ แถมยังพยายามจะพูดว่าอนามัยน่าสงสารไม่มีความรู้เลยต้องยอมเมีย ถ้าว่ากันไปนี่นะคะ อีเถิกมีความรู้สูงกว่าไอ้พวยนะ ไอ้พวยมันจบม หก ได้มันต้องไปเรียนศึกษาผู้ใหญ่ถึงได้จบม หก นะคะ ถ้างั้นมันจบจริงๆก็แค่ม สาม อีเถิกมีความรู้มากกว่า แต่ต้องอยู่ใต้อุ้งตีนไอ้พวย มันถึงอิจฉาว่าน้องสามารถเป็นช้างเท้าหน้าไปกันกับสามี สามีให้เกียรติยกย่อง แต่ตัวเองเรียนสูงกว่าผัว แต่ผัวไม่เคยให้เกียรติเลย แม่งให้แต่สันแข้ง เป็นรอยด่างที่อีเถิกรับไม่ได้ แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ไอ้พวยที่อ้างตัวเป็นปราชญ์อ้างตัวเป็นคนขยันอ้างนู่นอ้างนี่ แต่ไม่สามารถสร้างครอบครัวสร้างความเป็นปึกแผ่นให้กับครอบครัวได้ ในขณะที่อนามัยที่ทุกคนเหยียดหยามว่าเป็นไอ้ขี้ยา เป็นคนไม่มีความรู้ เขาทำได้ เขาทำได้เพราะอะไร เพราะเขามีเมียที่เป็นคนสู้ชีวิตเดินไปด้วยกัน พากันไปด้วยกัน ในขณะที่ไอ้พวยห่วยแตกยังไม่พอ เมียไอ้พวยก็ห่วยแตกด้วยเป็นอีกระเชอก้นรั่ว นี่คือสิ่งที่คนพูดกันความแตกต่างระหว่างสองพี่น้องคู่นี้ ถ้าจะบอกว่าผัวห่วยทั้งคู่ แต่ทำไมคนหนึ่งเข้าไปได้อีกคนไปไม่ได้ ถ้าผัวทั้งคู่ห่วย แปลว่าคู่หนึ่งต้องมีเมียดีอีกคู่หนึ่งเมียแม่งสารเลว ใช่หรือเปล่า นี่เป็นรอยด่างที่อีเถิกมันพ่ายแพ้น้องมาตลอด ถึงได้ออกมาประมาณนี้ ตอนนี้ก็ออกมาพูดทำนองว่าน่าสงสารผัวผัว คือมาเหยียบย่ำอนามัย คุณมีความคิดความอ่านบ้างไหม คุณมาเหยียบย่ำอนามัยแบบเนี้ย ตัวคุณเองคุณดีแค่ไหน ตัวคุณเองคุณมีความรู้มากกว่าผัว แต่ปล่อยให้ผัวสวมเขา ไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้ง ปล่อยให้ผัวประเคนแข้ง ยอมผัวทุกอย่าง ถึงขนาดผัวนอนร้องไห้ขอไปหาเมียน้อยก็ยังยอมอดทนอยู่กับเขา น้องสาวจะเอารถไปรับก็บอกไม่มา อยากจะอยู่ให้เขาประเคนแข้ง ตัวเองมีความรู้สูงกว่าตอนนั้นทำงานมีรายได้มีเงินเดือนแทนที่จะคิดว่าผัวแบบนี้กูจะเอาทำไม ไม่ค่ะ ยอมทนอยู่ ยังไม่มีอนาคต ถ้าน้องชมพู่ไม่เสียชีวิตไปไม่เกิดเป็นคดีนี้คุณคิดหรือว่าไอ้ผัวที่เก่งแต่ประเคนแข้งให้มีคนเนี้ย มันจะทำมาหากินมันจะทำอะไรมาเลี้ยงดูพวกคุณได้เป็นไปไม่ได้เลยค่ะลูกคุณสองคน ก็คงเหมือนคุณจบแค่ม หกแล้วมีมีปัญญาไปเรียนตรงไหนต่อ เพราะวันๆข้าวสารจะกรอกหม้อก็ยังไม่มีต้องคอยให้ไปเล่ขอกับตากับยายธกสงวดรถมาทีก็คอยวิ่งหลบกัน เห็นไหมคะ มันเป็นความอิจฉาริษยาในขณะที่บ้านน้องรู้คิด มีรถมอเตอร์ไซค์ ไว้ขับพอจะไปเต่างอยได้พอแล้วเงินมีกู้มาแทนที่จะไปซื้ออย่างอื่นซื้อรถไถมาต่อชีวิตมาทำงานดีกว่าให้รถไถรถไถทำเงินได้แล้วเดี๋ยวมีค่อยซื้อรถที่นั่งสบายกว่านี้ แต่นี่ไม่ค่ะ มีเงินกู้มาซื้อรถกระบะ แล้วได้เอามาทำอะไรเอามาต่อยอดทำอะไรบ้างจะเอามาเปิดท้ายขายไก่ขายกับข้าวก็ไม่ทำทำไม่ได้ เห็นไหมคะนี่คือความริษยาที่มีอยู่ในใจของจำเลยที่สอง เธออิจฉาน้องสาวคนรองมาตลอด เพราะนอกจากน้องสาวคนรองจะหน้าตาเหมือนกันได้เล่าเรียนเหมือนเหมือนกัน เธอไม่อิจฉาน้าต่ายเพราะอะไรเพราะมองว่าน้าต่ายไม่ได้เรียนหนังสือ อิจฉาน้องคนรองเพราะว่าได้เรียนหนังสือเหมือนกัน มองว่าได้สามี เป็นพวก loser เหมือนเหมือนกันแต่ อนามัยเขาฟื้นตัวเองได้จากคนติดยา เลิกยาแล้วมาดูแลครอบครัวประคับประคองครอบครัวทุกอย่าง ทำทุกอย่างให้ครอบครัวมีความสุขในขณะที่ผัวคุณ ถึงเลิกเหล้าได้ แต่ก็ไม่ได้เคยทำอะไรให้ครอบครัวมีความสุขคุณบอกว่าคุณกับผัวคุณน่ะ ครอบครัวก็เป็นอย่างนี้ต้องทะเลาะเบาะแว้งกันมาตลอดทุกคนรู้ค่ะใครที่ขึ้นรถกับคุณจะรู้ว่าคุณกับผัวคุณทะเลาะกันไปตลอดทางถามตาชาญดูสิ หลายคนที่ขึ้นรถกับคุณเขารู้ แต่ไม่มีใครกล้าพูดหรอกแต่ตาชาญเคยพูด มันเหมือนกับวันนั้นที่ ไอ้พวยหลุดออกมาแล้วคุณกำลังไลฟ์อยู่นั่นแหละค่ะ พวกคุณเวลาขึ้นรถไปไหนมาไหนด้วยกัน แบบวันนั้นแหละค่ะ ถ้าผัวไม่ถูกใจอะไรก็พร้อมที่จะฮึดฮัดใส่เมียได้ทั้งนั้น ยกเว้นสร้างภาพทำเป็นหยอกแหย่กันแต่ถ้าไม่มีกล้องแล้ว คุณทะเลาะกันตลอดทางตลอดเวลาขัดกันตลอดทาง เป็นคู่ที่เป็นได้แค่พ่อแม่ไม่ใช่ผัวเมียไม่มีความรักไม่มีเสน่หาให้กันและกันเลย ทุกคนรู้ดีค่ะ ว่าคุณเป็นผู้หญิงที่โหยหาความรักโหยหาเสน่หาโหยหารสสัมผัสจากผัว โหยหาเกียรติยศ ความยอมรับ การ นับหน้าถือตาจากผัวว่าเมื่อไหร่ผัวจะยกกูขึ้นเป็น อะไรที่ เขาชื่นชมบ้าง ไม่เหมือนกับผัวที่ชื่นชมแสงดาวชื่นชมหนูนาชื่นชมผู้หญิงคนอื่นๆผัวคนนี้ไม่เคยชื่นชมเมียตัวเอง กลับขยักขยงและมองว่าเมียตัวเองเป็นผู้หญิงการกินี มีแต่นำความทุกข์มาให้นำคดีมาให้ นี่เป็นสิ่งที่ทำให้อีเถิดเจ็บช้ำน้ำใจและรู้สึกว่าต้องพ่ายแพ้น้องอยู่ตลอดเวลาวันนี้เลยพยายามที่จะ ทำให้เห็นว่า น้องสาวฉันเป็นผู้หญิงไม่ดีไปมีชู้ทอดทิ้งผัวผัวน่าสงสารพยายามจะรับข้อมูลอันนี้มาแล้วพยายามจะสื่อสารพยายามจะพูดโดยไม่ได้คิดเลยว่ามันน่าทุเรศใจขนาดไหนที่คุณแสดงให้เห็นว่าคุณอิจฉาน้องคุณสู้น้องคุณไม่ได้เทียบไม่ได้ขี้ตีนน้องสาว